มาครับบัดนี้ปรุยต้มรินต้มรินต้มรินพี่น้องเอ้ยสองอันนั้นใหญ่ๆครับพี่น้องมาเด้อครับแฟนครับสุหมองสุบอนครับพี่น้องวันนี้มากินต้มลิ้นงัวนำกันเด้อพี่น้องครับโอ้โหพี่น้องเอ้ย
ย่างบ่ไหว มันหิว
ตอนนี้งามครับ
มันหิวก่อน
ได้ใส่บีบ่
บ่
อืม
ขมบ่บัดนี้
อืม อืม
หกโมง สวัสดีจ้าพี่น้อง
อาบน้ำให้อีหลาพี่น้อง
กินข้าวไปอาบน้ำไปอีหลามัน
อาบน้ำอีหลา ล้างท้องได้พี่น้องให้สองเดือนกว่าแล้ว
อีหลามีแปรงส่วนตัวเด้เอาแปรงส่วนตัวมา
นี่
น้องก็เป็น เกาลูกแห้งไหล
มันจังออก
แต่แปรงแปรงออกเป็นสันละพี่น้อง เป็นนั่น ไปนอนสิดินนอนหยังจ้ะ กินข้าวแล้วจ้ะ
อาบน้ำ
อาบน้ำ อีหลากินข้าวกับอั่นขั่วไข่จ้ะ อาลังมื้อก็ให้กิน กินตับ ต้ม ให้เพิ่นกินจ้ะ เพิ่นบ่ได้กินหัวอาหารบ่ได้กินห้ำเด้อพี่น้อง อีพ่อ
หมดไปนี่ล่ะหมดไป หมดไปแล้วนอนลงเร็ว
นี่กะละมังจ้ะ
นอนลงเร็ว
กะละมังใส่น้ำ
นอนลง
เอาลงมานี่
ท่านในหมดอยู่
ท่านได้หมด ตัดน้ำตีนน้ำหยังให้พี่น้องเพราะว่า
นอนลงที่นี่
น้ำเพิ่นเขาไปนอน นอนก็บ่ได้นอนน้ำอยู่บ่อนน้ำดอกจ้ะเพิ่นก็นอนอยู่ในเรือนนั่นล่ะ
นอนลงที่นี่นอนลง
มันสิมีมุม ส่วนตัวเพิ่นอยู่ดอก
นอนเฝ้าประตูนี่
มุมโปรดเพิ่นอีหลานอนลง นอนลงให้พ่ออาบน้ำให้ คุกเข่าลง คุกเข่าลงเร็ว คุกเข่าลงนอนลง นอนลงหันละ
ก็จะไปหานะ
ไปใส่สิไปนอนบวชนะ
จะไปหาน้ำ
นอนลงหันน่ะ ไปแล้วพี่น้อง สิไปเฮียนป้าติลูก ไปขันไป สิไปเฮียนป้าสิไปหาญาเฒ่า สิไปขโมยเสือญาเฒ่าอีก ไปเลยไปอาบน้ำกินข้าวเรียบร้อย ไปหากินหญ้า พูนหายางเล่นพี่น้องออกกำลังกายกันยามมื้อเช้าจักหน่อยก็กลับมานอนจ้ะ
สวัสดีครับมิสเตอร์แดนแฟนที่คุณหอดสู้ขุสุขคนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ้ยจุผักจ้า
มาครับพี่น้องมาเนี่ยมาครับมาเนี่ยปรุยต้มรินต้มรินต้มรินพี่น้องเอ้ยสองอันนั้นใหญ่ๆครับพี่น้องมาเด้อครับแฟนครับสุหมองสุบอนครับพี่น้องวันนี้มากินต้มลิ้นงัวนำกันเด้อพี่น้องครับ มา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 พี่น้องมา
จะว่าแก้มปากก็บ่แม่นเนาะ
พักครับ ไม่ลิ้นกับคักมันจะแซมปากมันจะใส่นี่ นี่ครับมีลิ้นหน่อยลิ้นใหญ่ครับพี่น้องเนี่ย ซอยซอยซอยไปน้ำกินไปน้ำผลว่า เอาลิ้นนี้ลงไปก่อนพี่น้องบุ๊บลงไปเออ
มันเปื่อยอยู่เดะข้อยต้มโดนอยู่ว่าสิย่างล่ะพี่น้องแต่ว่ามันย่างบ่ไหว
อย่าพี่น้องเลย เพี่โอ้โหพี่น้องเลย
มันหิว
ตอนนี้งามครับ
มันหิวก่อน มันก็เลย
กด
ย่างบ่ทันจ้ะ
นะ
ต้มจุแจ่วเลยนี่แจ่วบักเขือลงไปจุก่อนแล้ว
ลองเบิ่ง
อืม
เชียงยำไหมกรุบกรับกรุบกรับกรับพี่น้อง
นี่ลิ้นใหญ่
อันนี้ลิ้นน้อย ว่าเปื่อยดีครับ ต้มลิ้นครับพี่น้อง มาเด้อสมองสุบอนครับ
เป่าให้
เอาเลย ขมเลย
ขมหยัง
ขมป่ะเรื่องดีครับ
ปากเจ้าขมติบุ้ย
เจ้าวะ ผิวมันขม
มือข่อยขม
มือโบราณจะป่ะเนี่ย
บ่
มาพี่น้องมา
ลองมึงอีกลองมึงอีก
แซ่บๆกันครับเนี่ย
ลองเบิ่งใหม่มันสิขมอยู่ติ
เดี๋ยวแก้วแล้วแก้วมาผิว
เอาแจ่วให้คุยให้พี่น้องเบิ่งนะ
แก้วพริกผงครับ เดี๋ยวใส่บีบ่
บ่
อืม
ขมบ่บัดนี้
อืม
มือข่อยขม
โอ้
หืม
สุดยอดครับพี่น้อง
บ่ขมหรอก
ครับ
เปื่อย
น้องคุกคุก
เปื่อยดีเนาะ
ครับ อืม
เดี๋ยว ต้มตะโดน แล้วตื่นขึ้น หกโมง หกโมง เจ็ดโมง แปดโมง เก้าโมง ต้มแต่หกโมงเจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงสามชั่วโมงพี่น้อง
เปื่อยดีครับ
มันบ่เปื่อยสิว่าไปไส หืม
นัวครับพี่น้อง อืม ครับ
ย่างก็สิแซ่บอีกแบบ แจ่วก็แซ่บ บ่แม่นแจ่วขมพี่น้อง ใส่มือเพิ่นบาบอกกินฟ้า เพราะเราว่าแจ่วขมดีเพิ่นว่า
มันสีขมๆเลยเหรอ
ขมหยังบุ
อู้เงาลิ้นยังไงอยู่เนาะ นี่กระดูกอ่อนพร้อมด้วย เงาลิ้น
เจ้
อ่า
ถ้าว่าลิ้นบ่มีกระดูก
เดี๋ยวกระดูก เงามัน อ๋อ
ปั้นข้าวเจ้า
เออขักเนี่ยพี่น้อง แซ่บ อืม
มีกระดูกอีหลีตัว แซ่บจ้ะจั่งซี้เลย
ครับ
เปื่อยส่ำใดเอามือมือขนาดมือเดียวก็ ออกจากกันเลยพี่น้อง ยำตะม่อง อืม เงาลิ้นมันแสบว่ะ เปื่อยๆ
กินแล้วมันหอนพี่น้อง เย็นมากมันจะเป็นไข่
บักลิ้นฟ้ายาพรเหมือนนี่ว่ามัน บักลิ้นฟ้าบ่าวถนอมเด้ ลิ้นฟ้ายาพรก็แซ่บคือกัน
อืม เขาขอเปิดดัง
มันต้นหอมสิทาง
ยำง่ายพี่น้อง คุยแก้วเลย
อืม
ครับพี่น้องครับ สวยโอ้ยเอาไง เป็นไงเขาว่าหันครับเอาเรียนไง
อืม
ก่อน
ตัวโยก
กินไปน้ำซอยไปน้ำพี่น้อง
เอาล่ะปาดหลายหลายมันสิกินบ่หมด
อ๋อก็อยู่บ้านครับ
เอาไปแต่ย่างอีก
มาอยู่บ้าน
คำตอบบ่ได้เอาถิ่มเดะ
ท่านอิ่มอยู่
ก็จั่งว่าดอกหม้องที่อันแต่เก่าย่างเอาออกเดะ
แม่น
มันต้องขูดออกอยู่เดะเราก็ผัดกินเลย
ไม่รู้ไปหามันสุดแล้ว
ล้างออกดีแล้วล่ะพี่น้อง
อืม มา
ป๊าดมันเฮ็ดอันใหญ่คักแท้
เนี่ย อืม
ขึ้นไข่แล้วพี่น้อง
อืม
ถึกลมคราวเดียวแต่ว่าอั่นตอนใหม่ๆนี่มันร้อนร้อนอยู่
มัน
ขูดออกก็ดีคือกันเด้ มันหยา
กินใส่กันหรอ
มันเป็นหยังหยามันเปื่อยอยู่กินเลย <laughs> แต่ว่าคันย่าง
มัน เออ
คันเราเอามาสดสดมาย่างเลยนี่มันหยาบคักเดะพี่น้องลิ้น
งามแล้ว ก็ดีกินอะไรหมด เผ็ดหัว มันมีน้ำถิ่มแล้วอันพี่น้องเลย ขี้โพดมันกับไปเฮ็ดฝุ่น หนังเอาไปตะขาย ดูก็ไปตะขายอีก เล็บมันก็ไปแต่เผา
สำหรับบางคนมันก็สิว่า หมู่เจ้าคือกินได้
อืม
น่าสงสาร
อ๋อ
ตุข่อยก็กินได้ล่ะพี่น้อง
ซื้อเพิ่นมาเนาะ
คันคันตุข่อยบ่กิน ตุข่อยก็อยู่บ่ได้
เพิ่นก็บ่ได้ขาย
<laughs> คนเรามันก็มีรักโลภโกรธหลงพี่น้อง มีทุกอย่างอะ แต่มันก็สิอยู่คนละส่วนอยู่ ความเหลือโตนกับความหิว มีเส้นบางบางกั้นอยู่ จั่งใดน้อเราบ่ได้เฮ็ดเอง
อือฮึ อืม เราบ่พี่น้อง
แซ่บ
แต่เพื่อเขา
หมกทั่วกันครับ เอา อย่าแม่นเฮาย่างเนาะ
เว้ย
แต่ว่าก็ย่างก็แซ่บคือกันแหละแต่ว่า มันน่ะหิวแห้งพี่น้อง การเฮ็ดอาหารนี่แต่ละมื้อนี่โอ้ยใช้เวลาพี่น้อง จะว่าสิเฮ็ดออกมาให้มันน่ากิน จะว่าสิเฮ็ดออกมาให้มัน
ครับ นัว
แซ่บนัวน่ะมันมีอยู่แล้ว
อู้คักพี่น้องเลย สุดยอดครับเอาลองเบิ่งนะพี่น้องเด้อลิ้นครับลิ้นลิ้นลิ้นย่างก็ได้ต้มก็ดีครับพี่น้องลิ้นงัวเด้อพี่น้องเด้อ เอาจากไหนก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบนึงครับพี่น้องที่ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับป้าปีป้าน้องครับกินข้าวยามเว้นยามคืนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิมา อยากลองเบิ่งจากจอกซอยจุอยากลิ้นอยากแคมปากอยากหยังก็อ่ะโทรมาก่อนล่วงหน้าครับหาได้อยู่ได้กินไว้ถาปีตาน้องสู้ขุสุคนครับปะตามมาบอกโทรมาบอกก่อนพี่น้องพ่อหาได้ก็ได้โทรถามเพิ่นว่าย่างบ่นี่มีบ่ไปสิล่ะพี่น้อง เอาคลิปนี้ไปก่อนครับคลิปหน้ามาใหม่กับพี่น้องก็ให้โชคดีมีความสุขอย่าเก็บอย่าขายอย่าจนร่ำรวยสู้ขุสุคนครับสวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ กิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเลย